ถุงเก็บน้ำนมบอกอุณหภูมิ ผ่านการฆ่าเชื้อ Pre-Sterilize ถุงเก็บน้ำนมปราศจากสารอันตราย บี พี เอ Free ปลอดภัยด้วยวัสดุ Food Grade มีใบรับรองมาตรฐานสากล ขนาดบรรจุ แปด ออนซ์ หรือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ภายในหนึ่งกล่องมี ยี่สิบห้า ถุง ช่องข้อมูลเขียนง่ายและชัดเจน จดจำนวนออนซ์ วันที่ เวลา และอาหารที่ทาน ล้างมือก่อนทุกครั้ง ฉีกตามรอยปะ เพื่อทำการเปิดถุงเก็บน้ำนม พร้อมสำหรับการเทนมลงในถุงเก็บน้ำนม ขอบซีลด้านข้าง เพิ่มความแข็งแรงเวลาตั้งถุง ตั้งได้ไม่มีล้ม ช่องเทนมเข้า ไล่อากาศออกจากถุงเก็บน้ำนม แล้วปิดตามบริเวณรอยประ Super Lock สองชั้น พร้อมซีลรอบขอบถุง เจ็ด มิลลิเมตร ป้องกันอากาศและความชื้นเข้า กันน้ำนมเหม็นหืน ช่องเทน้ำนม แยกออกจากช่องใส่น้ำนม เพื่อลดโอกาสการปนเปื้อน อุณหภูมิของน้ำนมที่ดีที่สุด คืออุณหภูมิที่เท่ากับร่างกายของแม่ สามารถบอกอุณหภูมิว่าร้อนเกิน สามสิบเจ็ด องศา หรือมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ด องศา จากการทดสอบจากเทอร์โมมิเตอร์และเครื่องวัดอุณหภูมิ จะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำนมมีความร้อนเกิน สามสิบเจ็ด องศา ซึ่งตัวบอกความร้อนจากถุงน้ำนมนี้ก็สามารถเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวของคุณแม่ได้นะคะ น้ำนมที่เปี่ยมด้วยคุณภาพและความรักจากแม่
Brusta, believe in miracles.